เฮ้ยดูที่พี่บัวทำอะไร
เลยไว้นะเลยจุดนั้นมาแล้ว
อะไรนะ ดูป๊าป๊าสิป๊าทำอะไรลูก
นึกถึงคุณกับพี่ว่ะ
เร็วเร็ว
กินข้าวอะไร
นี่ไปเอาโอชิให้
เมย์
อ่ะลูกไปอยู่ข้างในรอก่อนยุงเยอะแยะแม่
เด็กดี
พี่บัวดูน้องได้นะลูก
หรือยังไม่ได้ดาวน์โหลดเพลงไว้นะเข้าที่ iS Play
เจอ
กัน
โอเคนะผมเป็นคนที่สี่นะเป็นทวิตเตอร์ของคุณแบงค์แบงค์ลาเขาบอกว่า3 ล้านวิว 10,000 กว่าไลค์ผมไม่รู้ว่าดูจริง
เพราะมันไม่ตอบไม่คือ topic นี้เราเคยถกเถียงกันเราเคยนั่งคุยกันแต่ว่าคืออยากรู้ว่าจริงๆว่าไอ้ YouTube เนี่ยยอดวิว มันนับเป็น IP จริงๆ หรือมันนับว่าต่อให้เป็น IP ซ้ำนับวิวขึ้น นี่แค่สงสัยเล่นๆนะเพราะว่าบางที่เหมือนเราเคยไหม100 ล้านวิวอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ภายใน week เดียวใช่ไหม
ได้คือแค่กดคลิกเข้าไปดูมันก็นับเป็นหนึ่งวิวแล้วคุณเปิด10หน้าต่างก็ได้10วิว
มันก็ปั่นได้
ก็ปั่นได้
ไม่ไปเอาให้ลูกไปอยู่กับป๊าป๊าก่อน
แต่ลูกแรกของผมไม่ปั่น
มืดตื้อๆอะบัว
ปั่นผมปั่นนานขึ้น
ไปหาป๊าป๊าไป เขาไปอยู่ข้างในเนี่ยเร็วๆมืดตื้อๆเนี่ย
กลับบ้านนั่งปั่น
แต่ว่าคุณเป็นคนทำใช่ไหม
มาดู Santer มาดูคุณย่ามา เคยเห็นคุณย่าไหมมาดูมา มาดูเร็ว Santer ของพี่บัวแตกนะ Santer มา มาดูคุณย่าเลยมา มาดูมา มาดูย่าแดงมา มาดูย่าแดงเร็ว Santer
นั้นคุณใส่หูฟังอยู่หรือเปล่า
มีไหนดูซิมีไหน มีไหน มีไม่อยู่
ตั้ง3 ล้านกว่าคนที่ได้ดูเนี่ยมันก็จะต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีสักหลายแสนที่แบบกดไลค์
แต่ว่าจะบอกว่าหลายคนไม่ได้สมัคร account
พี่บัว ไลค์มันวุ่นวายมันยากมากผมก็อยากจะกดไลค์เหมือนกันแต่ เวลากดไลค์เนี่ยมันจะต้องให้สมัครให้ลงทะเบียนคือต้องมี account
ไปดูเนี่ยผมอยากจะคอมเมนต์ด้วยซ้ำคอมเมนต์ก็ต้องสมัครเหมือนกัน
ใช่ยังไงคือเฟซไอ้ YouTube เนี่ยเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอันเดียวที่คนสมัคร account เพราะมันไม่จำเป็นต้องมี account ก็เล่นได้เหมือนกันมันไม่เหมือนพวกเฟซบุ๊กทวิตเตอร์ใช่ไหมถ้าไม่มี account ก็จะเล่นไม่ได้
งั้นต้องวานบอก YouTube ด้วย ว่าอย่าทำให้มันยากเลยว่ะ
ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งเวลาเขานับยอดวิวอย่างเงี้ยเขานับที่คุณกด play หรือว่าเขานับแค่คุณกดเข้า
พูดกันไปแล้วไม่แค่กดปุ๊บมันก็จะ play อัตโนมัติไงใช่
อ๋อมัน play อ่ะ
คุณเปิด10หน้า คุณก็ได้10ไลค์ไง
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่า
10วิว
ผมหมายถึงว่าต้องกด play หรือเปล่าสมมติว่าคุณกดผิดไปโดนลิงก์อันนี้ปุ๊บเข้ามาในอันนี้เขาก็นับ
นับเลย
เตอร์ซ่อมสิ
อ่ะก็ยังไงก็แล้วแต่ผมโปรโมทนิดนึงแล้วกันคนคั่นเวลาถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็เข้าไปดูแล้วกัน
ครับ
กดไลค์กันเยอะๆเดี๋ยวมีค่าหนังสือด้วยของคนคั่นเวลา
คืนนี้ผมจะไป
ยาเกอร์
คนคั่นเวลาผมจะไปเพิ่มสัก
ซ่อมได้ไหม
50
เนี่ยลูกอ่ะโอจี้อ่ะ
เตอร์ซ่อมได้ไหม
ครับก่อนครับครับดีๆก้มหัวด้วย ครับ
มาดูย่าเนี่ยมีพี่ตองโพสต์รูปย่า
มาดูย่าเร็วมาดูย่าทวดไป
แม่เขาย่า
ไปเตอะไปดูย่าไปดูย่า
เรื่อย
เตอร์ไหนคุณย่า
ตองไปตองน้อยๆเนี่ยแม่ชุดนี้ไม่ได้ตัวเห็นแม่
เดี๋ยวแม่ไม่กดให้
เตอร์บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายพี่บัวก่อนลูกบ๊ายบายพี่บัวก่อน
บ๊ายบาย